บางเวลาอยากไปเมืองไป อัมพวาก็อยากลองดู festival ก็ตามเขาไป อินสตาแกรมว่ามาเพลินวาน ดู ดูดู ดูโกโก้ไปอย่างนั้นแหละ เธออยากไปจริงๆนะ จริงๆนะ จริงๆนะ จริงๆนะ
ไม่ไม่พังเอา
ตีทำไม เขาได้ยินหมดตีเขาได้ยินหมด
พอแล้ว อุ้ย ไม่พังเอามาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ cheezetv d.i.y นี่วันนี้พบกับเราสองคนบ้าๆเหมือนเดิม
ชี tv d.i.y. ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะ เวลาเดิมๆแบบนี้นะคะสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งทางช่องเว รี่
True Vision แปดสิบห้า และ ห้าสิบหก ค่ะ
ใช่แล้ว แล้วอะไรอ่ะ มาโก้โก้กันอยู่นะ
อ้า
ฉันว่ามันไม่โก้นะ
ว
มันดูเก้ๆกังๆ อายมากเลยอ่ะ
อายมากใช่ไหม
คือไม่เคยอายขนาดนี้มาก่อนเลย มันนี่รู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะอ่ะเธออยากไปจริงๆนะ
เออ จริงๆนะ
จริงๆนะ จริงๆนะ
เอ้ยขอร้องเหอะพอ
พอ เราร้องไม่ได้เท่าเขาหรอกจริงๆใช่
เออเออ
เพราะว่าเราเหนือได้ไม่เท่าเขา
ใช่หลายคงคง
เออ
<laughs> จะพูดยังผิดเลยให้รู้ว่าแบบลิ้นพันจริงๆวันนี้
และคง และคง ใช่ค่ะ
หลายคนคงคุ้นเพลง
อ่า
ว่าเพลงของเป็นเพลงของใคร
ใครอะ
ใครอะคะเพลงเนี้ย
วง The Richmantoy ไงคะ
จริงเหรออ่าทำไมวันนี้จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราหรือเปล่า
ใช่ เออ ใช่แล้วมาเป็นแก๊งเลยอ่า
โอ้ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ
ประวัติ
การทำรายการของเรามาเลย
ศาสตร์เลยจริง
เพราะปกติมีแขกรับเชิญแค่คนเดียว
ๆใช่ค่ะ
วันนี้มากันทั้งวงเลยนะคะอ่า
ใช่ เพื่อที่เราอยากจะให้แฟนรายการเราเนี่ย อิ่มหนำสำราญ
ใช่แล้ว เพราะวันนี้เนี่ยเราต้องการลูกมือจำนวนมากมาช่วยในการ
อืม
d.i.y นี่นะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่งานก็ดูไม่แมนเท่าไหร่หรอก จริงๆ เรารู้อยู่ในใจแล้วว่าวันนี้ของที่เราจะทำเป็นอะไร
เออ
แต่ว่าเรายังไม่บ่อกต้องรอติดตาม
ใช
แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็แบบกำลังเดินทางมาถึงแล้ว
ถูกต้อง
เดี๋ยวเราไปต้อนรับเลยดีกว่าไหมอ่า
ต้อนรับเลยดีกว่าค่ะ
ขอเสียงนิดนึงค่ะ พี่มาหรือยังมาหรือยังมาหรือยัง
มาเลยไม่มีใครเจอไม่มีใครตอบรับกันมาเลยสงสัยยังไม่มา
เอาเหรอ
อาจจะกลัวเราสองคนหรือเปล่า
อ่า
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เดี๋ยวเราไปเจอพวกเขาดีกว่าค่ะ The Rich Man Toy
ดูดู ดูโกโก้ไปอย่างนั้นแหละ
อ่าแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับวง The Rich Man Toy สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้ทุกคนเลยอ่ะมากันครบ
ค่ะ ครบแกงละ
ทุกคนขนาดนี้ให้แนะนำตัวทีละคนดีกว่า จากทางทางไหนทางนี้อ่า
ค่ะ ทางไหน
ครับผมผมครับชื่อเช่นะครับชื่อจริงก็อัครวิทย์ปริยดมตำแหน่งก็ Electric Bass ครับผม
จบไหนจบไหน
จบจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ทำอะไรอยู่ตอนนี้
เอ่อคุยที่บ้านนะ
โอเคถือเลยแล้วกันค่ะ
ครับผมเอี่ยวครับมือกลองครับ
อ่ะ
แจ๊บครับนักร้องนำครับ ก่อนครับพงษ์พิพัฒน์เล่น electric guitar ครับหรือว่ากีตาร์ไฟฟ้าครับสวัสดีครับ
เออ
อ่านี่ทุกคน
ค่ะโอ้โห
ครบแล้ว
โอเค
เอางี้ทั้งสี่คนเนี่ยเห็นเป็นหนุ่มๆอย่างนี้เคยทำงานแบบประดิษฐ์ประดอยบ้างไหมเย็บปักถักร้อย
เคยผมผมตอนนั้นครบรอบประมาณแปดปีฮะ
ค่ะ
ที่ผมคบผมคบกับแฟนมันต้อง do it yourself เปล่าวะอย่างเงี้ยผมก็เลยไปเอา
อืม
พูดภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ผ้า ไม่ผมพูดกับตัวเองไง
คิดในใจคิดในใจ
อ่า
คิดในใจบอกเฮ้ยผมต้องไปหาผ้ามาแล้วเศษผ้าผมไปหาเศษผ้าเพราะตอนนั้นอยากให้กระเป๋าใช่ไหมผมก็ไปเอาเ
อืม
อ่า
ศษผ้ามาแล้วก็ทำเป็นกระเป๋าขึ้นมาเป็นกระเป๋าสะพายข้าง
อ๋อ
เออแค่เนี้ยแล้วก็ให้แฟนแฟนก็บอกโอ้โหรู้สึกดีเพราะมันทำ
จริงเหรอ
เออ
จากจากผมไง
เขาพูดจากใจใช่ไหม
ใช่ผมพูดจากใจ
<laughs> โอเค แล้วคนอื่นมีมีบ้างไหมคะ
อ่ามีไหมมีแบบเคยประดิษฐ์ประดอยอะไรเองป่ะคะ
เคยตอนเด็กอะครับตอนเรียนเรียนประถมอะไรพวกเนี้ยฮะ
อ่าฮะ
ก็เป็นพวก ถักเถิกอะไรก็ว่าไป
โอ้โหหน้านี้ถัก
ใช่
แจ๊บป่ะคะ
ก็มีพวก เอาเอ่อกระดาษฉีกมาแล้วก็เหมือนพวกเทปกาวมาติด
เปเปอร์มาเช่
เอออะไรแนว
อ๋อ
แนวนั้น
นั้น
อันนั้นก็แบบงานฝีมือตอนเด็กๆอ่านี่นี่ใกล้ๆ
อ่า
แล้วที่บ้านของเช่ทำเสื้อผ้าอยู่แล้วฮะ
มั่งเช่
อ๋อค่ะ
ก็จะมีเครื่องจักรมีช่างเย็บผ้ามีอะไรก็คืออยู่กับผ้ามาตลอด
ค่ะ
แต่ผมอะไม่ไม่เคยอยู่เลยไม่เคยทำเลย
ที่เล่ามาทั้งหมดคือเท่านี้คือแค่เห็นเฉยๆ
ใช่ฮะ ก็เคยเคยช่วยสอยขากางเกงอ่ะ
สอยอะไรคะพี่เจ สอย
คือกางเกงอย่างเงี้ยมันเห็นไหมตรงเนี้ยมันก็จะเป็นพับ
อ๋อ อ่า
อ๋อ
ก็เนี่ยถอยไปถอยมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อที่มาของการสอย
อ๋อ
แนวนั้นเลย
สอยสอยเยอะไปหน่อยสบายเลยเพราะวันนี้นะคะเราก็อยากให้มาช่วยเป็นลูกมือของเราสองคนโป้จะทำอะไรวันนี้
อ๋อ สอยเยอะ อืม ใช่ค่ะ วันนี้ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไว้ดูกันเทปหน้าดีกว่าว่าจะให้ทำอะไรเออ
อ่าอ่าได้เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะเรามีลูกมือแล้วเจอกันเบรกหน้าค่ะ